สวัสดีครับ วันนี้ ตอนเช้าผมซื้อรหัส9 บาทร้าน REDSHOP คุ้มมากครับ พูดจริง ผมจะแจกนะครับโอเค ไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานนานผมจะแจก แต่ ต้อง คอมเมนต์กดไลค์คอมเมนต์ แล้วก็คอมเมนต์ เยอะๆใครคอมเมนต์ใคร มีคนกดใจเยอะที่สุดผมจะแจกไปเลย ผมจะรอ7 วันนะ คอมเมนต์ใคร มีคน กดใจมากที่สุด ผมจะแจกเลย ผมจะให้ในเมนต์เลย หรือว่าจะ อะไรนะ เอาชื่อเฟซมาก็ได้เดี๋ยวผมจะไปให้ในเฟซ มารีวิวของ นี่นะของไม่มากนะ9 บาท มีสตาร์โครี่แล้วก็หมวดอาจารย์แอดมิน แล้วก็ผลได้แล้วก็ผลหัวใจ แล้วก็ หมัดก๊อตนะฮะแล้วก็ผลไฟเตือนทุก skill แต่ไม่ได้อะไรนะไม่ได้มีครบนะมัด ถึงทุก skill ถึงทุก skill เดี๋ยวไม่เยอะมากนะ แต่พอเล่นนะฮะฟาร์มเอาไปฟาร์มได้เดี๋ยวสูง อาจจะได้ผล rare ก็ได้ ผลมังกรผลมังกรก็ไม่ได้แล้วผลคิสเนะไป จะได้ผลคิสเนะ ขอผลแล้วก็ รีวิวอะไรนะ แม็กมา เผ่ามนุษย์ V3 นะครับไม่ได้ลงคลิปมานาน พูดไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่ โอเค แค่นี้นะครับคอมเมนต์ เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิ้งร้าน REDSHOP ให้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ bye bye แป๊บนึง ขอดูร้านค้าก่อน มีผลอะไรบ้างถ้ามีให้ผลพระถึงจะเอาผลพระ ไป เวฟนะฮะไม่มีฮะ มีวันศุกร์นี้หรือเปล่าไม่มี จบคลิปครับจบคลิปจบคลิป